ครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลหางอึ่งนะครับ ช่องฟุตบอลที่หยิบยกประเด็นของฟุตบอลเข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับ แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้มาแบบซึมๆเอื่อยๆไปเลยนะครับ เฉพาะกิจลุกขึ้นมาเปิดข่าวดูช็อกไปเลยฮะ เจอร์เก้นคล็อปประกาศลาออกจากหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้นะครับ ก็คือวางมือ ไม่อยากจะเชื่อเลยผมงงมาก ตื่นมาหน้าเนื้อไม่ต้องล้างครับ อัดคลิปเลยด้วยความ ต้องบอกว่าเซ็งแล้วก็จะบอกว่าเซ็งมันก็ไม่ใช่หรอกเอาเป็นว่าช็อกดีกว่ากับข่าวที่คล็อปประกาศลาออก ซึ่งมันไม่มีกลิ่นหรือมันไม่มีอะไรบอกก่อนหน้าเลยว่าเขาจะอำลาทีมหลังจบซีซั่นนะครับ และด้วยผู้เล่นที่เด็กดาวรุ่งที่กำลังพาร์ทขึ้นมาเล่นในทีมชุดนี้ก็เราคิดว่าคล็อปคงยังจะสนุกกับการปั้นเด็กดาวรุ่งขึ้นมาใหม่ แต่พอเจอข่าวนี้เข้าไป บอกไม่ถูกเลยครับ ไปไม่เป็นเลย แต่ก็เข้าใจในแนวคิดของคล็อปนะเขาคงมีเหตุผลของเขานะครับ คลิปนี้ผมลุกขึ้นมาอัดเฉพาะกิจเฉยๆนะครับ ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรมาก เดี๋ยวขอ ใช้คำว่าทำใจเลยแล้วกัน แล้วก็ขอคิด เพราะเรามันแฟนหงส์แล้วก็ไม่อยากให้คล็อปออกจากแอนฟิลด์ไป แต่ว่ามันค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าคล็อปเขามีเหตุผลของเขา แต่รายละเอียดจะหยิบมายกมาพูดคุยกันใหม่นะครับ ขออนุญาตไปรับความรู้สึกตรงนี้นิดนึงครับผม แฟนหงส์หายใจลึกๆนะครับ อย่างไรแล้วมันคือการตัดสินใจของคล็อปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ